สวยมาก
อ่ะคุณแม่
<laughs> คุณแม่
คุณแม่ขาตอนนี้ก็คือแบบท้องขยายขึ้นแล้ว
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าเริ่มดิ้นบ่อยขึ้น
ดิ้นค่ะใช่ก็
อ่า
ดิ้นแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็หกเดือนกว่าแล้วก็เป็น
เออ
อืม
เวลาที่แบบว่ารวดเร็วมากขนาดเรายังรู้สึกว่าแบบทุกเวลาเนี่ยผ่านไปเร็วมากแล้วก็
ค่ะ อืม
อีกประมาณสามเดือนก็จะคลอดแล้วนะคะ
อ
เออ
ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะทุกๆคอมเมนต์เลยที่
ืม
ค่ะ
ส่งกำลังใจมาให้ต้าก็เป็นบทบาทใหม่มากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆกับกับจุดนี้ค่ะ
อืม เออตอนนี้คือศึกษายังไงบ้างคะเตรียมตัวการเตรียมพร้อมต่างๆพี่ต้า
อืม อ่า
ค่ะ
การคลอด
ก็ศึกษาค่อนข้างเยอะมาก
อ่า
นอกจากอ่านเองแล้วนะคะ
อืม
ก็ใครมีเพื่อนที่มีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคุยแลก
เออ
อ่า
เปลี่ยน แลกเปลี่ยนเก็บ
เก็บข้อมูล
อ่าตอนนี้
ข้อมูลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
เออ
่
ตื่นเต้นแค่ไหนคะพี่ริต้า
ตื่นเต้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบคือไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะรู้สึกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ค่ะ อืม
อืม
ความรู้สึกหลายๆอย่างในตัวเรามันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันขนาดนี้แค่เพิ่งจะตั้งท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วก็ฮอร์โมนอะไรหลายๆอย่างอะไร
อ่า
สวิง <laughs> หรือค่ะ
อย่างเงี้ยสวิงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
เออหรือยังสวิงอยู่
มันก็ยังมีอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
มันก็ยังมีอยู่ค่ะ
อืม
คุณคุณสามีรับมือได้ไหมคะ
เออ
อ๋อแต่ไม่ได้ไม่เคยไปสวิงใส่สามี
เออ อ๋อ
อ่า
อ๋อเขาก็ดูแลอย่างดีอยู่แล
เออ
เออ้
ว
คุยกับลูกทุกวันไหมคะคุณกรณ์
อ อ่า
คุยค่ะ เขาชอบคุยค่ะ
อ่าคุย
เออ
เพราะอย่างตอนนี้เขารู้ว่าแบบลูกเนี่ยจะจำเสียงได้แล
อ่
อ่า
้วเขาก็จะพยายามคุย
า
เออ
เอาคะแนนก่อนเลย ใช
อ๋อต้องทุ่กคืนก่อนนอนไหมคะพี่ติต้า
<laughs>
ทุกคืนเลยทุกคืนเลยค่ะ
อ๋อ
เออ
แล้วเขาจะมีเครื่องเอ่อฟังเสียงหัวใจ
อ๋อ
อ่า
เล็กๆของเขา เขาก็จะฟังทุกคืน
อ่า
เออจริงๆบางบางครอบครัวเขาจะมีการแบบเปิดเพลงให้ลูกฟังอะไรของเรามี
อ่า
มีค่ะมีค่ะ
อะไรยังไงบ้างคะ
อ่า
ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นโมซาร์ทเป็นอะไรอย่างนั้นนะคะเปิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะเขาบอกว่าเพลงเนี่ยช่วยให้สมองพัฒนาการเร็ว
อ่า
อืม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 
ขึ้นอะไรอย่างนี้ ค่ะ
อ่า
น่าจะเห่อะมากเลยค่ะ
<laughs>
ใช่
เออ
เออ
คือแต่ว่าตอนนี้เราถือเคล็ดนะคะ ก็คือว่าเรา
อ่า
อ๋อ
ไม่เตรียมของ
ไม่เตรียมก่อนอืม
ค่ะ
เราจะไปรอซื้อของจริงๆตอนเนี่ยค่ะ ตอนริต้าท้องแปด
อ่
อ
เดือน
า
ค่ะ
ืม
ตอนนี้เลยไม่ได้ซื้ออะไรเลย
อย่าง อืม
น่าจะทันนะ
เออ
อืม
เบรกว่าอย่าพึ่งใช่ค่ะ
อืม อ่
เออ
เดี๋ยวขอสักเดือนแบบเนี่ยไปปลายมกราอะไร
า อ่
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะค่อยเริ่ม
า
แต่ป้าป้านะนะอาอาคือเตรียมจองหมดแล้วใช่ไหมคะฉันจะซื้ออันนี้ฉันซื้อมีแย่งกันไหมคะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่
เขาก็บ
<laughs>
า
อกว่าเขาจะจัดเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนๆลิต้า
อ่า
อ่
นะคะ
เออ
า
ก็เลยยังไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรเป็นยัง
อ่า
อ่
ไงงานเป็นยังไงไม่ทรา
ฮะ
า
บเลย
อืม
อาจจะลิต้าอาจจะเฉลยก่อน
อ่า
อ๋อแสดงว่าจะมีไม่มี
ไม่ได้ ค่ะ
baby shower ไหมคะ
เบบี้ชาวเวอร์อ่ะ
มีที่ที่ลิต้าบอกว่าเพื่อนๆลิต้าจะ
อ๋
จะจัดอ่
เซอร์ไพรส์
อ
จะเซอร์ไพรส์จัดให้แต่ว่าตัวลิต้าอยากเฉลยเป็นวันครบรอบแต่งงาน
า
อ่
อ๋อ
ใช่
ก็
า
ค่ะ
คือวันนั้นเพื่อนๆก็จะทราบเพศกันไปแล้วอืม
น่าจะใช
อ่
่ใช่
เออเออเออ
าตอนนี้คนก็ทางเออ
ใจเอาไว้ไหม
อะไรนะคะ
ได้เพศที่เราตั้งใจไว้ไหม
โอ้ยเพศไหนก็ดีหมด
อ่
เอ
เลย
าสมใจคุณพ่อไหมคะ
อ
สมใจค่ะสมใจมาก
คุณสามี
สมใจ
เพื่อนๆคาใจไหมคะพี่ลิต้ามีแบบว่าหลอกถาม
อ่า
ทุกคนหลอกถามอยากรู้
เรา
อ่า
หมด แล้วก็พยายามเดา
เออ
อ่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า
เดาจากหน้าตาเดา
อ่
เออ
จากรูป
า
เออ
ร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเก็บความลับยังไงคะพี่ลิต้าไม่ให้หลุด
เก็บคือไม่บอกใครเลยค่ะ
อ่า
ไม่บอกใครเลยแม้แต่คนเดียวเลย
อืม
อ่า
ทุกวันนี้ก็คือยังไงก็ยังแบบหนักแน่นอยู่
ยังไม่มีใครรู้ ใช่ ยังไม่มีใครรู้ ก็อยากให้เดากันไปก่อนยกเว้นคุณหมอค่ะ
อ่า
<laughs> คุณหมอต้องรู้
ใช่ คุณหมอต้องรู้ค่ะ
อ่า
เออก็สุขภาพน้องล่ะคะในครรภ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ ก็สุขภาพแข็งแรง คุณหมอบอกว่าเด็กได้มาตรฐานนะคะ หมายถึงว่า
อืม
อืม
ไซส์ได้มาตรฐาน แล้วก็อวัยวะ
อืม
อืม
ต่างๆ ก็พัฒนาตามเกณฑ์ทุกอย่างเลย
อืม
อ่า
ไม่จริงๆอะกังวล
อืม
เพราะเราไม่รู้เราก็ดูในละครเนาะ
อ่า
อ่า
ว่า
ต้องท้องใหญ่
ท้อง
ต้อง
อ่า
เล่นเป็นคนท้องมันจะ
โตๆหน่อย
อ่
ใหญ่อะ
เออ
า
แล้วทำไมของจริงแล้วทำไมมันเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถามคุณหมอคุณหมอบอกว่า
เออ
ปกติอ๋อ
ปกติเลย เพราะเราอะเป็นคนแบบกล้ามเนื้อท้องแข็งแรง
อืม อ่
อ๋
เนี่ยแต่ละอย่างคุณ
า
อ
หมอพูดก็จะดีใจ
เออ
กล้ามเนื้อท้องเราแข็งแรงมากแล้วก็
อ่า
เออ
ท้องสาวนี่ก็จะ
อ่
เออ
มีคำพูดน่ารักน่ารักจากคุณหมอ
า จากคุณหมอ
เออ
แต่จริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าไซส์ไม่สำคัญเลย
อืม
ค่ะ
ไซส์ท้องใหญ่ท้องเล็กไม่สำคัญ แค่เนี่ยอัลตราซาวด์แล้วเห็นเด็กได้ไซส์มาตรฐานขนาดมาตรฐาน
อ่า น้ำหนักตัวเขาโอเค
อ่า
น้ำหนักตัวดีการพัฒนาการของเขาดีก็ถือว่าโอเคแล้ว
อ่า
อ่า
ค่ะ
อืม
จริงๆคุณหมอบอกใส่ส้นสูงได้นะแต่ว่าอย่ายืนเยอะ
อือหือ
แล้วก็เวลาใส่ส้นสูงให้เดินระวังเพราะเดี๋ยวล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ เออตัวพี่ลิต้าระวังตัวเองแบบดูแลตัวเองไงบ้างคะพี่
ดูแลของริต้าพยายามที่จะเรื่องเรื่องการทานอาหารสำคัญมากๆ
อืม
ก็
ค่ะ
อืม
พยายามทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่าเราอยู่ในยุค
อืม
อืม
ยุคสมัยใหม่แล้วที่การออกกำลังกายเนี่ยไปเสริมสร้างเด็ก
อืม
อ่
ด้วย
อื
า
ใช
มอ่ะอ่ะเออ
่ งดอะไรไหมจริงๆแทบจะริต้าแทบจะ
ไม่ต้อง
ต้องเลย
ใช้ชีวิตปกติเลย
อ่าจริงๆ
อืม
ใช่
ตอนนี้พี่ริต้าน้ำหนักขึ้นกี่โลคะหกเดือนกว่า
คือจริงๆไม่อยากจะบอกว่าเก้าโลแล้วที่ริต้าขึ้น
เก้าโลแต่
เออแต่ไม่
มา
ตัวเล็กมากอืม
ตกใจใช่ไหมคะ
ตกใจเหมือนกันค่ะ ใช่
เออ
เวลาไปชั่งน้ำหนักก็ยังตกใจทุกครั้งเลยว่าแบบเอ๊ะนี่มาจากการกินของเรา
อ่า
หรือ
หรือ
อ่
เปล่า
ว่ามาจากเด็กอะไรอย่างเงี้ย
า
เออ
ค่ะ ใช่
อ๋อท้องเล็ก
คดีอัปเดตของ
ค่ะอ่ะ
อ่ะ
อาริต้าถึงไหนแล้วค
อัปเดตคด
อัปีเดต
ดีที่ไปแจ้งความวันนั้น
เอ่อก็ยังตามตามอยู่ค่ะ ก็คุณตำรวจก็ช่วยเต็มที่นะคะ แล้วเดี๋ยวริต้า
ค่ะ
อืม
feedback อีกทีนึงว่าเรื่องจะไปยังไงต่อ
อื
เออ
อย่างวันนี้ก็ยังได้มีคุย
ม
บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่ว่ามีมีเบาะแสอะไรยังไงบ้างไหมคะพี่ลิต้า
แต่ว่า เจอเบาะแสอะไรหรือยังต้นตอ
ก็มีเอ่อมีคุณตำรวจเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของคุณตำรวจก่อนดีกว่า
อ่า
อืม
ค่ะ
เออแต่ตัวเราก็โอเคขึ้นหลังเข้าไปวันนั้นเนาะ
นะคะแล้วก็ ก็ก็โอเคขึ้นแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่โอเคอยู่แล้วที่
อืม
อืม
ริต้าพูด อืมริต้าก็พยายามไม่ดูมากนะตอนนี้นะคะ
อืม
อ่า
แต่ว่ามันริต้าว่ามันไม่โอเคเลยในการเหตุการณ์
อืม
ได้ได้เข้าไปเช็คไหมว่าทางเว็บเขาลบคลิป
นี้
ลบไปบ้างหรือยังคะพี่
เราออกหรือยัง
คือริต้าพยายามไม่เข้าไปนะตอนนี้แต่ริต้าก็เห็นว่ามีบางเพจได้ลบไปแล้ว
ไม่เข้าไปดู อ่า
อื
ใช่
อย่างเพื่อนๆหรือว่าทางทีมคุณกรณ์ยังมีแบบใคร
ม
follow อันนี้ให้เลยไหมคะพี่ลิต้า
มีค่ะเขาก็จะมีทีมดูแลตรงนี้เลย
อืม อ๋
เออ
ใช่
แต่เราก็ไม่เข้าไปเสพเนาะเพราะความสบายใจด้วย
เราเราพยายามเราพยายามเอาเอาความสบายใจก่อนใช่ค่ะ
แล้วมีเว็บไหนติดต่อเข้ามาขอเคลียร์อะไรกับเราไหมคะริต้า
เออ
ไม่มีเลยค่ะแล้วก็เรื่องอยู่ที่คุณตำรวจกับทนายอะค่ะแล้ว
อ
อืม
ก็ยังไม่ได้
ืม
follow ทุกวัน
ซึ่งฝั่งพี่ริต้า
อ่าฮะ
ค่ะ
คือให้คุณทนาย follow
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวค่อยอัปเดต
โอเค
ค่ะ
โอเค
ต้องขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ